เฉยๆใช่ไหม
คือถ้าเจ็บกับปวดมันติดลบไปแล้ว
อ๋อ
แต่หมายถึงว่าเราไปทำให้มันเจ็บ
ใช่
มันไม่ได้เจ็บเนาะ
ไม่ได้เจ็บ
พอทำให้มันเจ็บเนี่ยครับตัวเจ็บเนี่ยครับมันจะดึงให้มันมีสัญญาณเร็วที่สุด
โอ้เจ็บดิ
เนี่ย เจ็บ มันจะดึงสัญญาณเร็วที่สุดมันจะโชก มันจะถึงขั้วของตุ๊บตับมันจะโชกอากาศทันทีโดยธรรมชาติเพราะมันเจ็บ เจ็บเนี่ยครับตัวนี้ทำให้มันชิน ถึงเวลาที่เราเจออะไรง่ายๆแบบเชื่อเฉือนอุบัติเหตุหรือก็ตามจะตกใจยาก
อ่า
พอตกใจยาก
สัตว์อ่า
การล็อกบอท หยุดทำงานเลยครับมันไม่สามารถล็อกได้เพราะมันตกใจยาก นึกออกไหมว่ามันเข้าใจไง
นึกออกมันเข้าใจ
ต่อ
โอเคแสดงว่าโอเคนั้นเราก็ต้องทำให้มันเกิดเหงื่อให้ได้ทุกวัน
เกิดแจ่วฮ้อนไม่ใช่เกิดเหงื่อต้องมีแจ่วฮ้อนก่อน
แจ่วฮ้อนแจ่วฮ้อนให้ได้ทุกวัน
คำว่าแจ่วฮ้อนเนี่ยครับมันคือตัวภายใน แต่ตัวยาชื้นมันเห็น มันรูปเนี่ยมันรู้สึก
อ่ะ
มันออกมาเป็นผลลัพธ์แต่ในตัวจะต้องเป็นแจ่วฮ้อนก่อนเพื่ออะไรทำให้มันอุ่นสบายคล่องเหมือนกับ ต้มน้ำเอาบะหมี่ไปใส่แล้วน้ำเย็นกับน้ำร้อนมันต่างกันนึกออกนะ
แล้วก็
กินน้ำเย็นมันก็อืดกินน้ำร้อนมันก็ ค่อยๆสบายทานหน่อย
มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ได้ยินคำว่าอย่างน้อยต้องไปครั้งหนึ่งมาราธอนอะไรอย่างเงี้ยนี่คือเคยได้ยินที่ทีพูดเนี่ยหมายความว่าอะไรครั้งหนึ่งต้องไปมาราธอน นึกว่าจะต้องไปวิ่งต้องไปอะไรเงี้ย
คือเดือนละครั้งเนี่ยครับต้องหาเขาขึ้นให้ได้ ต้องไปป่าเพราะว่าตัวป่าเนี่ยมันตัดเรื่องเสียง สิ่งแวดล้อมมันปรุงดีกว่ากันเยอะกับสังคมเมืองสังคมคอนกรีต แล้วสองตัวถัดไปคือตัวขึ้นเนินหลายคนบอกขึ้นบันไดอันนั้นนะผมมองว่ามันดิบมันแข็งมันกระด้างมันชีวิตเราไม่ได้ขึ้นบันไดแบบนั้นตลอดเวลา ชีวิตเราก็ไม่ได้เดินป่าตลอดเวลาแต่การปรุงของป่าทั้งพื้นนะครับมันไม่มีมันมีการขรุขระ มันไม่ได้เป็นระเบียบ เราต้องการขึ้นเนินที่ไม่เป็นระเบียบเห็นไหมครับมันจะได้ทำให้เราเนาะต้องเอี้ยวต้องโชกหยุดนั่งแล้วก็ไปต่อแล้วการขึ้นบันไดอ่ะขึ้นไม่กี่วันเดี๋ยวก็เบื่อ
อืม ทรงตัว
แต่ถ้าอยู่ป่ามันบีบบังคับแล้วเราไปปึกปากนั่งพักเหนื่อยนอนกลางคืนนอนหนึ่งตื่นอยู่กับป่าแล้วก็ สูดอากาศนู่นนี่นั่นแล้วก็กลับเข้าเมือง
อ๋อ
นี่คือขอให้ได้สักหนึ่งครั้งของแต่ละเดือน
อ่า
นี่คือมาราธอนส่วนโยปะเนี่ยจะต้องคว้านท้องให้ได้แค่นี้ผมว่ามันคือโยปะเนี่ยเขาไม่เคลื่อนที่ มาราธอนเนี่ยมันเป็นหัวใจสำคัญหรือมาราธอนเนี่ยมันอึดถึกเราไม่จำเป็นต้องวิ่งเร็วส่วนมากเขา ไม่รู้ว่าพวกที่เขาวิ่งเนี่ยมันมีทักษะแบบไหนแต่ว่าเราเอาทักษะมนุษย์ มันขึ้นเขาลงเนินลงห้วย มันไม่จำเป็นต้องเขาชันก็ล่าสุดที่ไปป่าที่ไปน้ำตกอ่ะนั่นแหละ ไปปีนป่ายไปทำอะไรก็ตามที่มันขึ้นแนวดิ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นแหละครับแนวเอียงอะครับไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะ
อ่าอ่า
ทำให้เราเนี่ยครับ กลมกล่อมมากยิ่งขึ้นแล้วก็ปรุงจากธรรมชาติที่สิ่งแวดล้อมที่มันค่อนข้างจะเขียวคลีนนั่นแหละครับต่อ
อ๋อโอเคเข้าใจละคำว่ามาราธอน เข้าใจธรรมชาติแล้วก็ต้องทำตัวแล้วก็ถ้าปีนต้นไม้ได้ทำได้
คือสรีระเวลาที่เราอยู่กับ ความต่าง มันขรุขระเนี่ยมันขึ้นเห็นไหมมันทำให้ยืดหดเราเนี่ยหรือหุ้มกระดูกเราทำงานอย่างฉ่างอย่างครบถ้วนเหมือนปีนขึ้นต้นไม้อะ
อืม อืม
ถ้าอยู่แค่ ไปหน้าผาเนาะ มันก็จะมีซ้ำ ขึ้นอันนี้ลงอันนี้ แต่ถ้าอยู่ไปเห็นไหมว่านักปีนผาที่เขาไปไม่ซ้ำที่กันนะเขาจะเจออุปสรรคหลายๆอย่างที่เดิมๆมันก็น่าเบื่อ มันก็ทำให้การที่เราเจอหลายๆหลายๆรูปแบบมันก็จะดีกับเรามากกว่าถ้ามีโอกาสต้องไป
โอเคแล้วเวลาเราฟัง YouTube ฟัง TikTok ฟังอะไรลงมากับเจียนว่าอะไรอย่างเงี้ยนะบางทีเราฟังแล้วก็มันก็จะขึ้นหัวขึ้นอะไรอ่ะมันก็เหมือนดีด
คำว่าขึ้นหัวมันเป็นยังไงอธิบาย
เขาเรียกว่ามันเหมือนกับว่าขนหัวลุก
โอเคฟัง ของลุงอ่ะเวลาฟังอ่ะมันจะเข้ามันจะเซต แต่ของทีเวลาฟังต้องทำมันเข้ารหัสโดยการกระทำมันจะต่างกันนิดนึง พอเข้ารหัสโดยการกระทำสำหรับคนที่ สะสมมามาก แต่ถ้าสะสมมาน้อยค่าไม่คงที่ความไม่บริสุทธิ์มันน้อยมันก็จะขึ้นไวเมื่อฟังลุงแล้วมันเซตค่าทันที แต่เหนือสิ่งอื่นใดมันเป็นของเขาไม่ใช่ของเรา
อืม
มันก็ต้องย้อนกลับมาทำที่ของทีอยู่ดีเพื่อให้รู้เรื่องของ โครงสร้างพื้นฐานเหมือนกันทำไมทีชอบบอกว่าไร้ร่องรอยลูกหลานเจ้าชายลูกหลานซีวิไลไปยืนแค่เกาะขอบเนี่ยครับแต่ทำไมไม่สามารถขึ้นไปบนเวทีได้
อืม
พอเข้าใจไหมฮะคุณเป็นลูกเจ้าของโรงงานอ่ะแต่ทำไมคุณไม่สามารถมีกรรมสิทธิ์ในการสั่งการได้เลย ทั้งๆที่คุณเป็นเจ้าของลูกเจ้าของโรงงาน
ดูจะ
เห็นไหมครับ เนี่ยครับคุณเข้าไม่ได้เพราะพ่อคุณไม่อยู่ คุณสั่งการไม่ได้พ่อคุณไม่ได้มอบหมายให้ เขามี ลูกน้องที่เป็นระดับหัวหน้านู่นนี่นั่นใครก็จะให้กระหลงโป้งบอกให้คุณเป็นลูกสาวต่อให้คุณเป็นลูกสาวคุณก็สั่งการไม่ได้ แต่ถ้า พ่อคุณสั่งไว้ดิ นึกออกไหม ว่าคนนี้ถ้าหนูคนนี้ทำอะไรก็ให้ช่วยกันประคับประคองหน่อยนะอย่างเงี้ยได้แล้วคุณก็จะเริ่มเรียนรู้ไปเรื่อย เพราะฉะนั้นการที่พ่อคุณไม่อยู่คุณต้องเรียนรู้พื้นฐานคำว่าพื้นฐานคืออะไรคุณต้องเรียนรู้ว่าตัวคุณภายในตัวคุณและนอกตัวคุณ ตัวคุณภายในตัวคุณนอกตัวคุณ ทีต้องบอกไงว่าทีไม่เคยยุ่งเรื่องส่วนตัว
อืม
ไม่ไปยุ่งเรื่องงานยุ่งเรื่องครอบครัวทียุ่งเรื่องในตัวนะไม่ใช่เรื่องส่วนตัวนะเข้าใจไหมครับพูดอีกภาษาหนึ่งอ่ะพูดอีกภาษาหนึ่งขออนุญาตนะครับก็คือทั้งที่ลับในที่แจ้ง ทุกคนมีเรื่องลับ เรื่องลับๆของตัวเราโอเคไหมครับส่วนในตัวเรามีเรื่องของจุดลับนู่นนี่นั่นเราเนี่ยต้องรู้เอง แต่ทีไม่เข้าไปวุ่นวาย เรื่องเดียวคือเรื่องในตัว
โอเค
งงไหมไม่ทันนะงงไม่งงนะฟังทันนะ
ไม่งง ไม่งงไม่งงฟังทันสมมติว่าถ้าเราโดดเชือกปัจจุบันเนี่ยก็จะโดดเชือกโดดเชือกโดดเชือกใช่ไหมเสร็จแล้วเนี่ยเวลาเราหยุดปุ๊บพอเราโยกมันไม่กระจับบางทีขนหัวลุกอย่างเงี้ย
ก็ชอบ ได้แล้วเซ็ตแล้วไม่ต้องทำแล้วพอแล้วเนี่ยมันได้แล้วไม่ต้องทำแล้ว
ได้
กระโดดเชือก ก็สู้หุ้มกระดูกไม่ได้ครับเพราะคุณใช้ FF มันถึง full fill ได้แต่ขอโทษทีครับ
ใช่
ทำไม ความคล่องตัว เขาเรียกว่ารัดรึงอะ รัด รึงว่าคือไม่อยากใช้คำว่า fit and firm มันกระชับต่างกัน คุณลองตัดหุ้มกระดูกออกแล้วคุณเหลือแต่ เรื่องราวของ หุ้มกระดูก คุณจะเจอของจริงมากกว่าที่คุณไป FF เพราะอะไรเหมือนคุณ คุณอะไรคุณติดพ่อติด FF นี่คือติดพ่อ อย่าลืมว่าพ่อมีอยู่แค่ธาตุเดียวแม่มีอยู่ทั้ง3ธาตุตัวหุ้มกระดูกนั่นแหละครับคือ3ธาตุ คุณไปเล่นเรื่องพ่ออย่างเดียวอะ พอคุณช่วง วัยทำงานและมาวัยรุ่นตอนปลายคุณพังแล้วครับไม่เหลืออะไรแล้วครับ คุณต้องซัดมันตั้งแต่ตอนที่ยิ่งเริ่มต้นได้ยิ่งดีเริ่มเรียนรู้แล้วว่า
อ่ะ
เฮ้ย อยู่ยาวอยู่นานอยู่ไปเรื่อยๆอะครับหุ้มไอตัว FF มันยังไงมันก็อยู่กับเราไปตลอด มันถูกออกแบบมาให้อยู่ไปตลอด
เข้าใจ เข้าใจ
แต่หุ้มกระดูกอะ มันมีวันเหียกหดหายแฟบบวมปิแตกนู่นนี่นั่นสารพัดจะมีเชิญครับเมื่อกี้ถามอะไร
โอเค โอเคเข้าใจละ FF แสดงว่าเรา
นี่ขนาดไม่มีคำถามมันเนี่ยโคตรเยอะเลยเอาเชิญ
ไม่มี แสดงว่า FF อ่ะคือเราได้จากพ่อมาใช่ไหมแล้วเราอ่ะค่อนข้างที่จะทำบ่อยแปลว่าทำ
FF คือเราเดินตลอดอ่ะก็ตั้งแต่เราเดินแหละ FF คือไอ้กลัวไอ้ตัวแท่งไฟฟ้าเนี่ยฮะเนี่ย
ติดดินเนี่ยนะเออ
ที่ ยูยืนเนี่ยยู มอง ยูชี้ยูเกร็งแขนเกร็งขาเนี่ย FF หมด มันใช้ตลอด แค่วางไว้เนี่ยก็สบายก็ใช้ตลอด เราต้องตัดมันออก อย่าไปง้อมันอย่าไปสนใจมัน เขามีหน้าที่อย่างเดียว ทำให้เรา erection
ปึ๊บปั๊บ
แค่นั้นเองครับมันทำแน่นั้นมันเขาเรียกว่ามันทรงครสเรียกว่าทรงรูปทรง รูปทรงของเรามันให้มันทรงไว้ได้ถ้ามันทรงไม่ได้ต่อให้คือเคยเห็นพวกอ่อนแรงพวกที่ เขาเรียกว่าแข็งทื่อก็ได้อ่อนย้วยก็ได้นั่นแหละคือ FF มันไม่สามารถทรงครสได้หรือทรงรูปทรงได้นั่นเอง
อ๋อพวกติดเถียงติดอะไรเนี่ยก็คือ FF
หมดเลยครับ FF หมดเลยครับ FF หมดเลยนะเสร็จปุ๊บไม่สื่อสารกับหุ้มกระดูกครับที่ติดเตียงไม่สื่อสารกันเลยครับ
นั่นแสดงว่าเราต้องทำอย่างโอวี่ก็ต้องทำให้มัน balance ก็คือต้องทำ
balance อยู่ตรงไหนอีกเห็นไหมเห็นไหม ผมบอกแล้วไงว่าอย่าพยายามเอา non-con เข้าไปครอบงำมันเด็ดขาดมันทำให้ทรมานอย่างเดียว
ไม่มี ไม่มี
คุณต้องทำให้ทรมาน ทำไปแบบนี้คุณจะรู้เองคุณไปคิดก่อนเองล่วงหน้าไม่ได้หรอกครับ
ต้องทำ
ต้องทำเองรู้เอง
เดี๋ยวกลับไปก็จะลองทำให้มัน
ครับ จบ
เหงื่อออกจบ
โอเค
thank you
อย่าเพิ่งหัน